นี่คือว่าเพราะว่าเฮามาป่าสุดนี้นะฝนตกห่ำมานำทางทุกคนเลย พอดีมื้อกลางคืนทีมงานเฮาก็ได้ไปก้านเด้ ได้กบตัวหนึงแล้วก็อึ่งได้ อึ่งได้เขตได้ นี่ ถือว่ามีแต่แม่เป้งมาเลยเนาะแม่เป้งมดแดง แล้วก็ไข่มันก็โซนหนึงไข่นางมาละ แดงเฮาก็ฟดได้ทีทุกคนเลย ซิมก่อนวันนี้ สบายดีตอนเช้าๆถือว่าการดำรงชีวิตในอยู่ป่าในมื้อที่สองทุกคนเลย เดี๋ยวบรรยากาศยามเช้าๆก็เย็นๆ เสียงนกเสียงหนูฮ้องแซวๆในบรรยากาศยามเช้าๆทุกคนเลย ถือว่ามื้อนี้ก็ ถือว่ายังมีลมแล้วก็ครึ้มฝนอยู่นะมื้อนี้ก็ แต่ปัญหาตอนเที่ยงมันสิตกอีหรือบ่ ติดตามมันเนาะ ถือว่า ตอนนี้ทีมงานเรากับแต่ละคนก็ได้ลุกแล้วก็ทางหัวหน้าประซีก็ได้ไปลัดเสาแล้วทุกคนนะ วันนี้คอยกับกาเกมสิไปลัดเสาแล้ววันนี้นะ บรรยากาศก็ลมพัดวูเลย ลมเย็นๆในตอนเช้าๆ นี่คือว่าเพราะว่าเฮามาป่าสุดนี้นะฝนตกห่ำมานำทางทุกคนเลย พอดีมื้อกลางคืนทีมงานเฮาก็ได้ไปก้านเด้ ได้กบตัวหนึงแล้วก็อึ่งได้ อึ่งได้เขตได้ เขตได้กระปาดนำนะพอได้ ถือว่าลายอยู่นะกระปาดเมื่อคืนนี้นะแต่ว่าซุมเฮาเอาพอได้กินนะบ่ได้เอาหลาย การพอได้กิน ได้อึ่งได้ได้กบได้ นี่ได้นกเขาอีกตัวหนึงนี่คืนนี้นะ นกเขาอีกตัวหนึง ไปการเมื่อคืนนี่หมานอยู่เลยทุกคนนะ นี่นกเขาตัวหนึง นกเขาตาแมววะนกเขาไปนี่
หลังก็ตะแมว
เรียกว่านกเขาคนนี้ นกเขาตาแมวใหญ่กว่านี้เนาะ
วัว
วันนี้เขาก็ สิได้ไปหาเราลัดเสาทุกคนเลยมาพอละจังหนึ่งเข้ากัน ตอนนี้เขาก็หาย่างเลาะลัดเสาทุกคนเลย ยังบ่ทันพอสั่งได้ยินแต่เสียงนกฮ้องแซวๆอยู่ แต่บ่เห็นนก มันอยู่สูง เสียงเลาะเฟิกมาไหมมาว่าหลายกกกันละทุกคน ยินเสียงกระเล่น เลาะมันกระเล่นอยู่นั่นเลย เสียงนกฮ้องแซ่วๆทุกคนเลย โอ้แถวนี้มันไม้ใหญ่ยังหลาย ไม้สูงหลายไม้ใหญ่หลายแถวนี้ แคมห้วยเสียง อึ่งก็ฮ้องอึ่งยางฮ้อง ตอนนี้เขามาฝึกอยู่ในดงนะ ฝึกกระเหาะกระเหาะกินมาไม้กัน บ่ทันได้ยิงมันทุกคนเอ้ย
จะได้มาละ
ตอนนี้ก็ทีมงานเขาก็ ไปลัดเสาก็มาฮอดบ่อนแล้วทุกคนเอ้ยอย่างท้อบ่าวพงเพิ่นมาฮอด ส่วนคอยกับหัวหน้าปลาซิวก็มาฮอดบ่อนแล้ว ถือว่ามื้อนี้บ่มานนะทุกคนเอ้ยเห็นนกก็ยิงก็บ่ถือ ทางหัวหน้าปลาซิวก็ยิงก็เหาะก็บ่ถือคือกัน บ่มานแล้วมื้อนี้นะมื้อนี้ข้อยสิก็ สิได้ขาหม้อหนึงนึ่งข้าวมันเฮ็ดโคกบแล้วเนาะกบกับอึ่งแหละ บางทีสิไป แย่ไข่มดแดงมาใส่แกงใส่กบใส่อึ่ง มีอึ่งมีเขียดตะปาดทำไปการเมื่อคืนนั้นได้หลายอยู่นะ นะถือว่ามีเนื้อกินแล้ววันนี้นะ หามื้อนึงนึ่งข้าวก่อน
ได้มาคือมาเชื่อคนครับ
ก็ก็สิเสิร์ฟข้าวใส่หม้อก่อนทุกคน
ได้พี่ละพง กินมาเดียวนะ พกมาแล้วปะ มันมันแดงแค่แค่ไป
ยิงนกก็แล้วก็เหาะได้ชอดชอดมาโอ้
ไม่ได้ซ้
ได้มันปืนพนยัดมา ชอดชอดมาลง ไปทั้งเลย
ำโอ้
ลงเช่นนะ
ทาง เส้นนี้
ตอนนี้มาพงก็สิขึ้นบักเอาห้างมดแดงทุกคนเลย พอได้แกงใส่กบเฮา พอได้เมิดให้มันโน่ๆเลยเด้ห้างมดแดงอยู่ปลายไม้แกงไก่เฮา ห้างบักใหญ่
บอกเพิ่งมาดอก
แม่น เฮ็ดค้าง ค้าง ค้าง ไข่เหมือนกันนี่ นี่ไข่บ่สะมึงดู
ให้เอาขามาก่อน
มือแล้วไหม พวกสองห้างนะห้างนะกันทุกคน ห้างนี้บักใหญ่
จะให้เป็นข้างใน
ไม่เป็นมันหลายอย่างนี้นะ
เป็นมันมัด
พวกห้างน้ำเลย นี่ ว่าไม่เป่งมันเลยนะ โอ้โห ไม่เป่งมันทั้งหมด เกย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  พ่อโคบ่พงเป็นพ่อโคได้มันนี่ได้
เป็นกระโปรงใหม่
พ่อโคใหม่ ฝึกใหม่
จะเฮ็ดมันแซ่บเป็นกระโปรงใหม่ แล้ว หลายเติบนะ ในตลาด
นี่ชวนหัวหน้าเพิ่นก็ จี้นกเขาปิ้งไว้ทุกคนเลย ถือว่าเมนูเฮามื้อนี้มีแต่เฮ็ดโคกินกบแล้วก็อึ่ง เขียดตะปาดเอาเฮาเดียวมาเลยบ่แกงเฮาเดียวเลยเนาะ
ปาดขึ้นเลย
เออปลาเขียดเหลืองถือว่านกเขานี่เพิ่นจี้ปิ้งไว้ บางทีอาหารแรงมื้อแรง คือสิมานี่ว่าไปไปมื้อนี้นะ
หมานไปใช้หมานคือเก่าแล้ว
อืม ถือว่าถ้าเข้าเฮาเอาอายขึ้นแล้วก็ใส่เข้าแล้วเฮาก็สิได้เฮ็ดโคกินนะมัน นี่
เก่งมาเลย
ถือว่ามีแต่แม่เป้งมาเลยเนาะแม่เป้งมดแดง แล้วก็ไข่มันก็โซนหนึงไข่นางมาละ วันนี้เฮาก็ เพราะว่าเฮาสิได้แกงใส่กับกบนะเพราะว่า แม้มันก็เฮาก็บ่ได้อ้อหลายเพราะว่ากบมันสีขาวๆได้เฮาก็เอาตอนนี้ชมคาไปเลยทุกคน นี่ตอนนี้ก็ข้าวเฮาก็พอใส่ทุกคนข้อยก็สิได้เท่าข้าวก็ใส่ข้าวก่อน
ตำเจียว ยังบักนี่บ่ยัง มักคืออยู่นี่ ซอยกันคนละอย่างทุกคนเลย กับแจ่วเชื่อ ก็เบาผมนี่นะ
ตอนนี้หัวหน้ามันก็ตำมะคิดใช่มะคิดแป้งโน่เกลือได้เนาะ เดี๋ยวกระเทียมพร้อม ใส่โคกบเฮาหลังจากนั้นนะครับก็โค โคอึ่งอึ่งกบ กระปาด เขตลมมิด
เริ่มฮิตเริ่มฮิตบ่
ลมมิดเลย ตอนนี้ยังทาทากบเนาะกบยังจี้อยู่ ถือว่าปรุงเครื่องทานะทุกคนนะ ส่วนกบกับบ่พงมันกำลังจี้อยู่ ถือว่าแบ่งปันหน้าที่กันเฮ็ดอยู่โคกินนะคอยใส่ข้าวนึ่งข้าว มื้อนี้เนาะรับผิดชอบ หลังจากนั้นกบเฮาจี้แล้วแล้วก็มาล้างใส่ล้างที่หม้อแล้วก็ฟักเป็นตอนเป็นตอนทุกคนนะ นี่ <coughs> โคเฮาก็ถือว่าเริ่มสมัดได้ทีแล้ว หลังจากมันสุกแล้วก็เฮาก็สิได้เอาน้ำเทาะลงทุกคน ใส่น้ำแล้วก็เทาะน้ำเสร็จแล้วก็เอา แม่เป้งมดแดงกับไข่มดแดงที่เฮาได้ต้อยนะมาใส่มันส้มห้อยๆห้อยๆอะไรนะ ส้มๆโน่ๆแล้วนะมื้อนี้นะ มดแดงเฮาก็หลายเลย
ใส่แม่นางแม่แม่โขนมัน ป้าตัวจะเป็นแซ่บนะหอมละ ใบยี่หูดแน่บ่นะ
หลังจากที่มันฟดแห้งแล้วก็เฮาก็ได้ เอาแม่เป้งมดแดงใส่แล้วก็ไข่มดแดงแน่ทุกคนเลยใส่ใบยี่หูดตำหลังอีก ใบพักอีกมีใบพักอีกบ่นี่นะ โอ้เป็นแต่แซ่บแล้วได้บัดนี้ได้ ในหลายขนาด แดงเฮาก็ฟดได้ทีทุกคนเลย
บอกบอก
ซิมก่อนวันนี้ ซิมก่อนซิมก่อน ก็ควันควันฮะ อืมก็ มันมัน โอ้อาจจะโทษแล้วเนาะ
บิดมาให้จะน้อยนะพง พอดี โอ้ย เดี๋ยวรอไปคืน
หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วก็เกิดมาก็อิ่มไปที่หอยแล้วก็บ่พงมันก็มา เฮ็ดโคนกเนาะปิ้งนก ปิ้งนกสำลาไว้ทุกคนไอ้บัดนี้นะนกเขาที่เฮายิงได้ในเมื่อคืนนี่แหละ ปิ้งสำลาไว้ ตอนนี้ก็ทีมงานเฮาก็แต่ละคนก็ นอนพักผ่อนแล้วเนาะหลังจากที่กินข้าวกินข้าวกินน้ำอิ่ม ถือว่ามื้อนี้ก็เช้ามื้อนี้ก็เฮาก็ได้ไปลัดเช้าทุกคนเลยลัดเช้าก็บ่มานนะมื้อนี้นะ บ่มานยิงก็บ่ถึยิงนกก็บ่ถึ หัวหน้าเพิ่นยิงก็เหาะก็บ่ได้ แต่ว่าเฮาก็บ่มีแนวกินนะเพราะว่าแนวกินอาหารในการกินเฮาไปการในเมื่อคืนนี่แหละ พอฝนตกแล้วเฮาก็เลยไปการการเขตการกบเมื่อคืนนี้ได้กบตัวหนึงแล้วก็ได้อึ่งได้เขตนำกระปาดพร้อมนะ แล้วก็ได้นกเขาตัวหนึง ถือว่าอาหารเช้าเฮามื้อนี้ก็ แกงกบเนาะแกงลมมิดนะทั้งกบทั้งเขตทั้งอึ่งใส่กับ แม่เป้งมดแดงแม่เป้งกับมดแดงแล้วก็ไข่มดแดงโอ้สมจะจอยแซ่บเลยทุกคนเลยเพราะว่ากบเขตมันข้าวพอดีเอามดแดงมาใส่กับพอดี เข้ากันดีแล้วนะเข้ากันอล่ำเลยนะ ถือว่าตอนนี้ก็ทีมงานเขาก็กินข้าวกันอิ่มแล้ววันนี้นะ ฉะนั้นถือว่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคลิปต่อๆไปเด้อ แล้วก็ขอบใจผู้ติดตามและรับชมทั้งหลายเด้อขอบใจหลายๆ